สวัสดีครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้เนาะ ยามเช้า อันนี้คือตัวด้วงที่มนกับบ่าวปังเอามานะครับ แล้วก็มนก็จะมาทำกับข้าวยามเช้าเนาะ จะเอามาใส่ไม้ขาม แล้วก็จะใส่ใบชูด้วยนะครับ แต่ว่าในมนก็จะเอาไปลนน้ำร้อนก่อนนะครับ แล้วก็มาสับละเอียด แล้วก็จะเอามาใส่กับอันนี้นะครับ เดี๋ยวมนขอตัวไปจัดการให้มัน ตัวมันแข็ง แล้วก็ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้โดนน้ำร้อนก่อนแล้วค่อยมาสับนะครับ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ไปติดตามเลยครับ นะครับ พูดเลยว่าไม้ขามมันไม่พอนะครับ แล้วก็ให้บ่าวปังเขาขุดเพิ่ม เพราะมันทำเยอะมากเลย ใส่ถั่วเน่าด้วยครับ ส่วนผสมก็จะมีขิงแล้วก็กระเทียมแล้วก็มะเขือเทศด้วยนะครับ ตอนนี้มนก็กำลังต้มตัวด้วงอยู่เนาะ นั่นแหละขิงกับกระเทียมนะครับ แล้วก็เติมหาใส่ก็เก็บมาด้วย ต้มเสร็จแล้ว เอาจอดตักเช้านะ
อันน่ะ
ผักอะไรมั้ย เยอะมากครับพี่น้อง มีเต็มหม้อเลย โอ้ บางหก นี่ มาพริกกับน้ำก่อน ผักกับน้ำก่อนนะ
ยังอยู่ไหน
ไป ไป
ให้ยาวนะนั่น
ยังต้มไม่หมดเลยนะครับพี่น้อง เวลาสับมันก็จะเหลืองๆ ใช่ไหม
ၽၵ်းထႅင်ႈၼႃႇ။
ၼမ်ႉၶွင်မၼ်းတေပႅတ်ႈၵွၼ်ႇၼႃႇ။
ၼမ်ႉမႃး ၼမ်ႉမႃး။ မႃး။
ၵေႃႈမၢင်တူဝ်ပႆႇတၢႆဢႃႈ ဢဝ်မၼ်းပႆႇၶၢတ်ႇၵွၼ်ႇၼႃႇ။
မႃးယဝ်ႉ။
ถ้าเป็นพวกคนพวกพามีดก่อน พวกมันน่ะ เนี่ย ใส่ถั่วเน่าครับ ใส่ให้หมด ขมิ้นด้วย ลวกให้เนียนๆ แหละ ไหนเรื่องกันหลังให้ไหน ให้หลังให้เนียนๆ โอเค ไม่ได้เกี่ยวนะ มันก็นั่น เกลือ ၸႂ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸႂ်ႈယူႇ။ ယုၵ်ႉၶဵင်ႇၵႂႃႇၵႂႃႇလၢင်ႉႁႂ်ႈၵွၼ်ႇမႃး။ ယုၵ်ႉယႃႇပေႁႂ်ႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈယွႆႉ။ เนี่ยครับพี่น้อง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมนก็จะพยายาม นั่น จะขยำนะครับ แล้วก็เอาไปคั่วน้ำมัน บางทีเอาไปลามใส่ในกระบอกไม้ไผ่ก็อร่อยนะ
တႄႉၼၼ်ႉ ပီႈၵေႃႈဝႃႈ ဢဝ်လၢမ်းမႃး ၽႂ်ဢဝ်မႃးၼႃႇဝႃႈ။ ဢဝ်မႆႉၶၢမ်ႇၼႆႉ။
ก็ที่ไหนก็เอาไปลาม เอาไปใส่ในกระปุกแล้วก็เอาไปลามไง
กำลังมาคั่วน่ะ ให้มันชุ่มน่ะ
แซ่บครับ เดี๋ยวไปผัดน้ำมันก่อน โอ้ อายหอม หอมมากเลยครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หม้อข้าวၼႆႉ ပေႃးဢဝ်ၵႂႃႇတမ်းဝႆႉတီႈတၢင်းၼိူဝ်မႆႉပုၼ်ႉၼႃႇ။ တမ်းဝႆႉၼိူဝ်မေႃႈတွင်ႉၵေႃႈလႆႈဢႃႈ ၼိူဝ်လႂ်ၵေႃႈလႆႈ။
มาครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ข้าวไร่นะครับ ข้าวไร่นึ่ง แล้วก็กับตัวด้วงนะครับ อันนั้นก็คือยอดเลมอนป่านะครับ กินกับอันนี้แซ่บๆ นะฮะ
ก้อยออกให้ได้ขึ้นทุนนี่
มากินด้วยเหรอ มันๆ หอมๆ มาเอาลุ้น เอาไปค่ะ เอาอีกนิด
เอามันเข้าไป
อร่อย อร่อย กินด้วยอ่ะ มันกล้าพออ่ะ มันก็กล้า
นี่ในเป็นยาปกในก็น่าทำไปคู่
มันก็อากาศเหมือนว่ามันอ่ะ
ที่ว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ พี่นางกับคุณว่า
นอนจุ่ม
อร่อยครับ มีคลิปที่ตอนไปจับก็มีนะครับ อยู่บนต้นไม้ กับบ่าวปัง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเปล่า
อร่อยครับ
อร่อยครับ ถ้าเป็นปลาไดนะ บ้านมนอ่ะ ก็จะกินกับอันนี้ มาเผาเนี่ย มันถอยเข้าน่ะ
ไก่นั่น มันนั่น
โอ้ เล่ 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 ถ้ามาใครรู้ให้มาเอาไอ้ข้าวเม็ดอะ มาเลี้ยงมันป่า เอาใครมา เอาไว้เขาปล่อยให้พอนะ แล้วก็สูงอ่ะ
เข้าให้ผ่านนะ
ข้าวใส่มันจะหอมๆ สุดยอด โอ้ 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 โอ้
ตัวมัน
น่ากิน มาฮะ หมาจรจัดนะฮะ <coughs> ไม่มีใครเลี้ยงเขาหมดนะ เดี๋ยวเลี้ยงเขา แต่ว่ามันก็กลัวคน
ไม่หรอก เอากินลงไปเมื่อเราหมดสาย หนุบหนุบ
อร่อยมากครับ สุดยอด โอเคครับ พี่น้อง มนชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ 12 นาทีแล้วเนาะ เพราะว่ามนก็จะกินต่อแต่ยังไม่อิ่มหรอก แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มน แล้วก็วาวปัง แล้วก็สาวลินนะฮะ น้องสาวเอง โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีข้อสงสัยยังไงคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ พี่น้องเนาะ